กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
เพื่อความเจริญก้าวหน้าและผาสุกก็เชิญทุกท่านสดับรับคาถาเพื่อนำไปปฏิบัติหัตถจัญญาตามสมควรแก่เวลาและนาที ยกก่อนสิโรราบก้มกราบพระรัตนตรัยสามองค์คือหลักชัยอันยิ่งใหญ่ในสากล นับถือเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งในดวงกมลขออานุภาพดลบันดาลให้สมใจปอง ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐจึงก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านได้กราบไหว้จนปัจจุบันนี้ ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสพลจรุธรรมท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์คณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญสุขญาติธรรมพี่น้องสาธุชนทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเพื่อความสะดวกสบายก็เอามือลง วันนี้เรามาแบบไหน เพราะจูงลูกเข้าวัดมันมีหลายจูง จูงควายไปกินน้ำก็จูง จูงหมาชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำก็จูง วันสุดท้ายไม่เข้าวัดสักครั้งก็ยังจูงเข้าวัด วันนี้ไม่มีใครตาย แต่ได้ยินเสียงนี้เมื่อไหร่แล้วขนาดนอนก็ยังตกใจ เสียงธรณีกันแสงธรณีแปลว่าแผ่นดินกันแสงแปลว่าร้องไห้ ได้ยินเมื่อไหร่ งานศพ มีงานศพไหนตุ้ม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 เอางานอย่างก็จงมวนแต่งานศพตัวป้า ศพนี่ลุกขึ้นมาเต้นเลย เขาจะมีสิ่งที่เปรียบเทียบใกล้ชิดกับเรา เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าทำทีท่าละไม้ขายแม่พ่อผู้ใหญ่ดีเด็กก็ดีตามเหล่ากอผู้ใหญ่บ้าเด็กก็บอพอๆกัน ผู้ใหญ่พาทำยังไงเด็กมันก็ทำตามตลอด จำได้ไหมตอนใส่บาตรตอนเช้าๆยกมือลูกขึ้นเห็นพระทุจ้า ทุจ้า อธิบายสักหน่อยว่าทุจ้ามันมีสองคำต่อกันมีคำว่าสาธุแปลว่าดีแล้วจ้าคือหางเสียงผู้หญิงทุจ้าเจ้าข้าผู้ชายครับผม เด็กมันไม่เข้าใจมันเข้าใจว่าพระคือตัวทุจ้า วันหลังเห็นพระเดินผ่านมาแม่ทุจ้ามาอะไร เห็นไหม เราทำอะไรเราต้องดูด้วย โยมข้างหลังอาจจะมองไม่เห็นความหล่อของพระ ต้องขออภัย จริงๆอาตมาอยู่คนเดียวจะหล่อคนเดียวไม่มีใครแข่ง ชีวิตของคนเราถามว่าคืออะไรชีวิตคนเหมือนโครงละครปวงหมู่นิกรเราท่านเกิดมาต่างไร่รำทำทีท่าไปตามลีลาเหมือนบทละครบางทีก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีรักมีรักมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ต้องลา พูดซะเด็กหัวเราะเลย อาจจะคิดในใจว่าหลวงพ่อหายใจทางไหน คงจะไม่ได้หายใจทางก้นหรอกลูก จมูกปากเหมือนเรานี่แหละ มันอยู่ที่ว่า เราจะหายใจตอนไหน ทำไมเขาเรียกว่าจมูกคนไทย ฝรั่งเรียกว่าดั้ง อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ บ้านเราอีสานเพิ่งเลยหูดัง ทำไมต้องเรียกว่าหูดังเพราะทุกอย่างเวลานอนมันหลับหมดยกเว้นดัง นั่นแหละที่มาของหูดัง อันอื่นมันหลับหมดไม่มีเสียง แต่ดัง คืนนี้คงจะไม่ได้ยินหรอกเพราะว่าหลายคนคงจะไม่หลับแล้ว และจะอุ้มท่านมาฟัง ถ้าท่านไม่มาเราก็จะ <laughs> ฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ย สมัยก่อนคนจะสร้างบ้านสร้างเมืองมีหลักอยู่5 ข้อ ฟังนะว่าบ้านเราครบองค์ประกอบ5 อย่างหรือเปล่า1มีภูเขา2มีป่าไม้3มีหนองน้ำ4มีคนศรัทธา ผู้กล้าและผู้นำ เอาละทีละข้อ1มีภูเขาป่าไม้มีไว้ทำไม บ่าย 4 โมงตรงเป๊ะ ดวงอาทิตย์ก็กำลังกลับลับขอบฟ้าดังชีวาอ่อนแรงแสงรถน้อยจะเร่งรีบปฏิบัติธรรมไม่รอคอยไม่มัวปล่อยคืนวันให้ผ่านไปตรงนี้แต่ก่อนไม่ใช่ลานธรรม ด้วยความคิดก้าวไกลของอาจารย์ใหญ่ท่าน ถือว่าอนาคตไกลถ้ามีเงินค่ารถองค์นี้ และน้ำมันเติมนิดนึง แต่หลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยได้เข้า บางปั๊มเข้าไปแล้วท่านก็ไม่เติม พอเอากระจกทางพระมันก็ไปถามพระ มันไม่ไปถามโชเฟอร์นะ มาถามพระ หลวงพ่อเติมหลายบันเลย ท่านมองหน้าโอ้ยพูดไม่เพราะเลยหลวงพ่อนะไง เอากระจกขึ้นไปปั๊มอื่นว่าซาน ไปเจออีกปั๊มหนึ่งเอากระจกทางพระลงมันก็มาถามพระอีกนะ หลวงพี่เติมไหลปานไหนจ้าล้นถัง พระนี่ก็มักย่องเว้ย ภูเขา มีไว้ทำไม มีไว้เพื่อต้องการทำอะไรที่มันดี เขาจะคิดยังไงกับเรา เราคิดอยู่ในใจเรื่องของกู อย่างเรามานี้บางคนบอกว่าเราไม่มีอะไรจะทำ พวกเบิดความคิดเอ้ยมานั่งอยู่สลืออยู่คนนี้ไหม ได้เวลาก็หอยศอกเอาต้อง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 มาเห็นไหม บางคนยังไม่เข้าใจติดตามนายกมาขนาดนี้ยังไม่เข้าใจเลยเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวขออนุญาตยืน โอ้ยหัวขาด กล้องนี้แล้วแต่มันจะถ่ายทันไม่ทันวะยืนวะ เดี๋ยวบางคนไม่เห็นว่าพระอาจารย์สูงหรือเตี้ย เอาอาตมาหัวหายโยม โอ้ย่อลงก็ได้วะ คือคนเนี่ยนะโอ้คือยืนแล้วนะเอาแบบสบายๆดึงกันหน่อย <coughs> อย่าดูในโทรทัศน์มาดูอาตมาของจริง <laughs> ขออภัยตอนนี้ทำไมต้องให้อาตมาขึ้นก่อนเพราะกลางคืนไฟมันจะสว่าง และสวยงามมาก กลัวโยมเลี่ยมตา อย่าลืมนะอาตมาพกไฟมาด้วยนะ ไฟอาตมานี่เดินเข้าป่าไม่มีหลง ถ้ารูปไหนที่ไม่หัวล้านเดินเข้าป่าจะชอบหลงและออกจากป่าไม่ได้เขานั่งเครื่องบินหา ไม่เจออย่างอาตมาไปปั๊บโอ้อยู่นั่นเองหัวล้านสะท้อนแสง ป่าไม้มีไว้ทำไม ทำอะไรดีๆหนึ่งให้เราคิดว่าเรื่องของเรา ถ้าสับพ่อคุรามก็เห็นแล้วเรื่องของกู เขามีปัญหามาพูดให้เราฟังเราก็ฟังให้เขาหน่อยให้เขามีความสุขหน่อยเราก็คิดอยู่ในใจเรื่องของมึง เขาจะกินยังไงจะอยู่ยังไงตอนนี้สนุกสนานยังไงก็ได้บางคนก็มาชวนไปปฏิบัติธรรมนี่นะ มันไม่ค่อยมาแล้ว อ้าวอยากรู้จักว่าคนมามากไม่มากเอาเลยครับลำซิ่งลำซิ่ง
ค่ำคืนนี้อย่าลืมจะพลาดที่สนามวัดพุทธบารมี1 ทุ่มตรงพบกับหมอลำซิ่งดังลำซิ่งโปรโมชั่นผู้สรรสร้างเปิดหนทางแห่งความสุขที่หลากหลายบนสีสันความบันเทิงที่มากมายนอนรับให้แฟนหนุ่มสาวได้สุขกันใจร้อยใจรวมใจรวมไปดึงด้วยหัวใจคิดถึงกันหนึ่งหาจึงได้มอบตอบแทนให้แฟนมาอย่าดนดาลืมลำซิ่งเราก็แล้วกันณโอกาสต่อไปนี้ก่อนทำการแสดงขอเชิญทุกท่านนั่งไปเลยเวลายืนตรงเคารพธงชาติไทย
ลำซิ่งลำซิ่ง มาแล้วไม่ได้เอิ้นสัมบัติ อย่าลืมนะ งานศพบางงานเขาก็ไม่ได้เชิญเราเราก็ ไม่ไป แต่พวกเล่นไพ่ไฮโลไม่ต้องเชิญมันมันจะไปเอง โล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 โอ้บ้านข่อยมันมีคนตายที่บ้านเจ้าที่ มีพวกเล่นอยู่บ่เอ้าไล่ให้โอ้ยโอ้ยข่อยจะไปเด้ออันเคลียร์เราบ่ตำรวจเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปบ่เป็นหยังอยู่นี่มีแต่เมียตำรวจเล่นโอเคโอเคโอเค คนไม่เล่นก็มีไม่ใช่เล่นทุกคน ฉะนั้น ป่าไม้มีไว้ทำไม คนโบราณสอนเรา6 อย่าง ภูเขาป่าไม้รวงข้าวไก่ป่าสระน้ำ ตามลำดับ ภูเขา ป่าไม้ไก่น้ำรวงข้าว หนูจ๋าพูดตามหลวงพ่อนะ พูดตามนะลูกนะพูดตามนิดหนึ่งนะ จะสอนสองคนนี้เอาคาถาปราบยักษ์ก่อนนะลูกเนาะ เขาดาว่าตามลูกเขาดา เราอย่าด่าตอบ จงขอบคุณเขา ถ้าเขาด่า เราด่าตอบ ขอบตาเขียว หนึ่งคำถามไปแล้วจำไว้ดีๆ คนด่าอย่าไปด่าตอบ <laughs> ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาจ ร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงา ร่มพ่อแม่เย็นสุขทุกข์บางเบาเกิดเย็นเกล้าเขาคลุกอยู่ทุกยาม ร่มอาจารย์กันเขาเกิดชาวก้า ร่มพระราชากันศัตรูให้รู้ขาม ร่มพระพุทธศาสนากันร้อนผ่อนลุกลาม ให้โลกสามเย็นชื่นก็อื่นใด มาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่า ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาจ คนเดินเข้ามาหาร่มไม้หรือร่มไม้เดินมาหาคน พร้อมที่สุดตอบพระอาจารย์สิลูก เราเดินไปหาร่มไม้หรือร่มไม้เดินมาหาเราลูก มันไม่อยากพูดกับพระ แปลว่าพ่อมันไม่เคยบวช แต่แม่ใส่บาตรประจำโอ้ยร้องไห้เลยลูก โอ้โอเคนะ พูดเป็นไหมลูก พูดเป็นไหม Speak Thai หรือ Speak English โอ้ยขวดขว้างกูเลยเว้ยงานนี้ถอยมาที่เดิมดีกว่าไม่ปลอดภัย <laughs> อ่ะลูกหลานไม่พร้อมที่ตอบไม่เป็นไร คนเดินเข้ามาหาร่มไม้ ไม่มีร่มไม้เดินมาหาคน เชกเช่นเดียวกัน สำนักท่านปฏิบัติ จัดงานยิ่งใหญ่ถามว่าสำนักเดินไปหาท่านที่บ้าน หรือท่านเดินมาหาสำนัก ท่านเดินมาหาสำนัก อยากกินเขาจึงต้องปลูกไทรพระล้านหิน ขั้นอยากมีศีลเนี่ยขาพอตีแม่กลับไปนี้จัดการเลย ฟาดเลยคุ้มตา อยากให้คนมาแวะให้ขามูเดียวกัน อยากให้มีสีสันให้นอดินเกือกฟุ้น อยากอุ่นให้อาบน้ำย่ำหนาว อยากกินปลาขาวถือแหขึ้นโคก อยากกินเห็ดละโงกถือหวิงลงหนอง อยากได้พี่น้องอย่าไปผูกแขนให้มัน คนละเรื่องเลย ที่พูดมานี้กลับทั้งนั้นเลย เหมือนคุณยายเสียใจเลย โอ้ยซื้อเลขแล้วไม่ถูกเลยยังไม่ได้กลับอ่ะ โยมซื้ออะไร44เอ้าบ้าเลย44จะกลับหรือเปล่า บางคนนะซื้อเลขไม่ได้กลับนะ อยากกินข้าวให้ปลูกไส้พระล้านหิน โยมกำลังปลูกข้าวกันตอนนี้ ถามว่าโยมมานั่งนี่ทุกข์ไหมทุกข์เหนื่อยไหมเหนื่อยกว่าประธานจะเปิดเสร็จ มีการขู่หลวงพ่อใหญ่ด้วยหลวงพ่อพระครูโสพลจารุธรรม
หลวงพ่อเอาสั้นๆนะโอวาทอย่าพูดพากหลวงพ่อนะ
โอ้ยไม่ต้องไปขู่ท่านหรอกยังสายตาท่านก็สั้นอยู่แล้วไม่ต้องมาท่านสั้นอยู่แล้ว ท่านรู้แล้วไม่ต้องไปบอกก็ได้ เห็นไหม มันยากลำบากนะ มานั่งละเอาละ กลางวันมองเห็นใครอยากไม่อยากนั่งหน้าก็ลุกยากหน่อยกลางคืนมองเห็นยากลุกง่ายสบายเลย อย่าลืมนะ หินตรงนี้คือศิลาศิลาคือศีลหินก็คือศีลที่เรามารับกันมันไม่ยากสำหรับคนทำอย่าลืมคนชั่วทำชั่วง่ายแต่ทำบุญยากคนบุญทำบุญง่ายแต่ทำชั่วยาก ยายกำลังใส่สุดขาวๆมานั่งอยู่นี่ทั้งหมดเนี่ยเขาเอิ้นไปสอนตอนนี้จะไปบ่ บ่ไปเห็นบ่ อัน สมมุติหนูน้อยแต่งชุดอย่างสวยงามแล้วลูกเนี่ยรับศีลเรียบร้อยหนูมีศีลมีธรรมแล้วนะอันเราจะไปยิงกระปอมกันไหมจ๊ะ ไม่ไปเห็นไหมแม่มันตอบแทน เพราะเราทำบุญง่ายนี่คือคนบุญภูมิใจ เพลงเขาก็ร้องประจำดีเจเนี่ยนั่งข้างหลังก็จงภูมิใจเถิดที่เกิด หัวปานนันที่ลูกหลานมันเป็นแต่หัวบ่งไหนโดน หลวงพ่อเสียงบดีตีก็ได้หัวปานนั้นโดนเนี่ย เอาเกิดเป็นอะไรลูกเขาร้องเพลงนี้อะไรจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็น อะไรลูกเป็นอะไรคะ เป็นอะไรเป็น โอ้ อันลูกหลานกำลังจะพูดไทยนั่นแหละมันออกแขวว่องเบิดไทย โอเคนะเดี๋ยวหนูโตขึ้นมาหนูจะมีฟันเต็มหมดเลยตอนนี้ให้มันว่องไปหรอกก่อนลูก เนี่ย ไทยตัวนี้คือไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร โยมเราท่านเข้าใจไหม หลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามซึ่งเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สอง ท่านได้พูดประเทศไทยเอาไว้ก่อนจะมรณภาพ ประเทศไทยจะมีอยู่10รัชกาลมี10ยุคอันนี้หลวงพ่อพูดแต่อาตมาถ่ายทอดต่อจาก คำพยากรณ์ของท่าน รัชกาลที่1เป็นยุคมหากาพย์หรือมหากาลรัชกาลที่2ผ่านยักษ์รัชกาลที่3รักมิตรหรือว่ารักบัณฑิตรัชกาลที่4สนิทธรรมรัชกาลที่5จำแขนขาดรัชกาลที่6ราชโจรรัชกาลที่7ชนร้องทุกข์รัชกาลที่8ยุคทมิฬรัชกาลที่9ถิ่นตาขาวหรือว่าถิ่นกาขาวและรัชกาลที่10ซึ่งยังไม่มีแต่หลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามทำนายว่าเป็นยุคศรีวิไล หนูจ๋าศรีวิไลคืออะไรลูก เข้าใจคำว่าศรีวิไลไหมคะ หนูนาไม่รู้หนูพุก หนูสิง ศรีวิไลคืออะไรลูก ทันสมัย เทคโนโลยีเจริญ ทันสมัย แต่จิตใจคนต่ำลงโยมฟังดีนะ เชื่อไหมตั้งแต่ก่อนเราไม่มีเครื่องซักผ้า เราทำไมไปผ้าไปซักที่สระที่หนองน้ำ พอมีเครื่องซักผ้าเราขยันขึ้นหรือขี้เกียจลง ขี้เกียจขึ้นหรือขี้เกียจลง ขี้เกียจขึ้นใช่ไหมลูก เดือนแรก แยกสี สกปรกมากสกปรกน้อย นั้นเดือนแรก เดือนสองแล้วแต่แมงที่สีใดเด้อวะ เขาใส่ได้แค่10ตัวหรือ10โล5โล ไป ไป ยันลงไปมือเอาลงมาได้ตีนยันโยม แล้วก็เปิดเครื่องซักผ้าทำงานหนัก พูดหน่อยเจ้าของผู้ซักผ้า คุยโสเรื่องผู้อื่นอยู่พุ่นบัดอ่ะ ฟังออกอยู่บ่ลูกหลาน เขาโสกันนะฟังออกอยู่บ่ เนี่ยอย่างเงี้ย ทันสมัยแต่ใหม่เสมออันนั้นดีแต่ทันสมัยและจิตใจมันต่ำลงเอาละทีนี้มาดู จากแต่ก่อนเรามีบุญบ้านแต่ละบ้านยาง ยายไปบุญบ้านไปนำกันไปเด้อ ขี่จักรยาน สู้มือไว้ เห็นไหมดีเกมาช่วยงานบินมาจากกรุงเทพฯ ทำงานอยู่ การบิน บินมา แล้วตอนจะลงใส่ เพราะเขาเป็นผู้ขับเด้ ลงสนามบินแล้วก็มาทำงานต่ออยากทำบุญกับแม่ๆพ่อๆที่มาทำบุญอยู่ตรงนี้เห็นไหม ก็มาบริการจะได้นอนเว้นได้ก็ไปนอนเนี่ยมาเป็นพิธีกรทั้งวันในวันนี้ช่วยกันนั่นแหละทั้งแอร์ทั้งแอนมีแต่อทั้งนั้นอ่ะมีแต่แม่ติ๋วบ่อน้ำเขามานั่งน้ำเขาเสย พระอาจารย์ก็มาไม่ทันอเหมือนกัน มีแอร์มีแอนแล้วก็มีอาจารย์ โอ้โอ้โอ้อุ้มติ๋วดิ แม่ติ๋วก็อคือกันดิแม่สลินก็อคือกันดิแม่ก็จะอคือกันดิแปลว่า เราไปหาร่มไม้เอง วันนี้โยมขึ้นมาหาเอง อยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหินโยมกำลังมาปลูกข้าวใส่พระลานหิน ข้าวมีสองพัน หนึ่ง พันธุ์ที่กินแล้ว อิ่ม สอง พันธุ์ที่กินแล้วไม่อิ่ม สมัยก่อนเขามีข้าวกอเดียวคือกอกก กอกกคือกอข้าวกอเดียว มาปัจจุบันคนเกิดความโลภมากไม่มีคุณธรรมข้าวจะมีหลายกอมีกอขอกอคอมีกอ อะไรบ้างพันข้าวมีอะไรบ้างโยมไล่สิ เห็นไหมแต่ก่อนมีกอกกทุกวันนี้มีกอขอกอคอกอดอกอดออะไรกันแหละประมาณนั้นแหละ เห็นไหมเพราะความโลภ ฉะนั้น หนึ่ง เราไปหาร่มไม้เองไม่ใช่ร่มไม้มาหาเรา ย่ำเฮาตายไปต้องเอาพระน้ำหนาต้องเอาพระมาสวดกุศลาย่ำเฮาสิไปป่าอย่าดูถูกใส่หายอย่าเอาสีป้ายศาสนา งานครั้งนี้รับเฉพาะคนเป็นจูงเฉพาะคนเป็นมา ไม่อยากให้โยมได้เอามาตอนตาย จึงจูงลูกจูงหลานเข้ามาปฏิบัติธรรมอันคนตายบ่ต้องไปจูงมัน สมือรถแก รุนแรงไปหรือเปล่าโยมนะ เดี๋ยวผ่อนอารมณ์นิดนึง ยิ้มออกโทรทัศน์นิดนึง นี้อันหนึ่ง ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาจ ร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงา ใครมาคนเดียวบอกว่าไม่มีเพื่อนตลอดทั้งชีวิตยกมือขึ้นสิ ใครบอกว่าอยู่คนเดียวเหงาคนเดียวแก้ปัญหาคนเดียวเครียดเสียเหลือเกินอยู่คนเดียวก็เหงาได้ แม่อยู่คนเดียวเหรอ ถ้าแม่อยู่คนเดียวอาตมาจะไล่ที่อยู่ในตัวแม่นะ แม่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ก้นแม่นั้นคือก้นกบ ลิ้นก็ลิ้นไก่ คอก็คอหอย แขนก็เป็นแขนศอก ขาก็เป็น ขาเข้า ท้ายถอยภาษาไทยอีสานเอิ่นงอนก็งอนต่อ ไม่ใช่งอนแตนนะงอนต่อนะ อะไรเป็นของเราบ้างไหนว่าอยู่คนเดียว ที่เราใช้เดินนึกว่าเป็นเท้าเราส้นเราขอโทษด้วยความเคารพโยม ส้นตีน มันไม่ใช่ของเรา นี้คือเพื่อนเรา เพื่อนเกิดแก่เก็บตาย